สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องสุขภาพในห้องครัวที่คุณอาจมองข้ามไปครับ ผมขอถามสายทำอาหารหน่อยครับ เวลาทอดของเสร็จแล้ว น้ำมันที่ยังเหลือใสๆในกระทะ คุณทำยังไงกับมันครับ ส่วนใหญ่ก็กรองใส่ขวดไว้ใช้ต่อใช่ไหมครับ ก็แหมน้ำมันขวดหนึ่งไม่ใช่ถูกๆ จะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งก็เสียดายแย่ แต่รู้ไหมครับว่า ความประหยัดของคุณในวันนี้ อาจกำลังสร้างสารก่อมะเร็งชั้นดี ให้คุณกินในวันพรุ่งนี้ครับ ใช่แล้วครับ การใช้น้ำมันทอดซ้ำคือหนึ่งในภัยเงียบที่อันตรายที่สุดในครัวเลยครับ เพราะทุกครั้งที่น้ำมันโดนความร้อนสูงๆ โครงสร้างของมันจะเปลี่ยนไปครับ มันจะเกิดสารเลวร้ายขึ้นมา สอง อย่าง คือสารอนุมูลอิสระ และไขมันทรานส์ครับ สารสองตัวนี้คือผู้ร้ายตัวจริงที่ทำลายสุขภาพเราจากภายในครับ เปรียบเทียบง่ายๆเลยครับ น้ำมันดีๆ ก็เหมือนเหล็กใหม่ๆ แต่พอโดนความร้อนซ้ำๆ มันก็จะเกิดสนิมครับ การกินอาหารที่ทอดด้วยน้ำมันเก่าก็เหมือนกับการที่เรากินสนิมเหลวๆ เข้าไปทำลายร่างกาย และนี่คือสิ่งที่ HealthDeeStory ต้องรีบออกมาเตือนกันเลยครับ เพราะสารพิษเหล่านี้จะเข้าไปโจมตีเซลล์ดีๆ ของเราทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย เป็นต้นเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือด และที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นสารก่อมะเร็งโดยตรงครับ ยิ่งน้ำมันถูกใช้ซ้ำหลายครั้งเท่าไหร่ ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมันเก่าเกินไปแล้ว สังเกตง่ายๆ สาม อย่างครับ สีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือดำ กลิ่นมีกลิ่นเหม็นหืนชัดเจน ความข้นตอนที่เย็นตัวลงจะข้นหนืดกว่าปกติ ถ้าเจอแบบนี้ทิ้งทันทีอย่าเสียดายเด็ดขาดครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือไม่ควรใช้น้ำมันทอดซ้ำเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้ง และควรเลือกใช้น้ำมันที่ทนความร้อนสูงในการทอดครับ ความประหยัดบางอย่างอาจไม่คุ้มกับค่ารักษาพยาบาลในอนาคตนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ